สวัสดีค่ะทุกคนคะ กี้ตอนสองนี้ขอขอคุยไปด้วยนะคะ อย่างที่บอกว่า <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเดินจนเดินจนแบบว่า หมดนี่แล้วเนี่ยนะคะ คือสภาพอาจจะไม่ไม่สามารถออกกล้องได้ เพราะว่าแดดค่อนข้างร้อนมากๆนะคะ อย่างที่บอกว่าแดดร้อนอ่ะมีคนมาเที่ยวด้วย เราต้องรีบทำเวลาแล้วนะคะ มีคนมาบนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นกี้ต้องรีบทำเวลาแล้วนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวโอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเจดีย์กันเลยนะ เริ่มเลยนะ เป็นไงล่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้กี้มายืนอยู่ในบริเวณรอบๆพระปรางของวัดไชยวัฒนารามแล้วนะคะ แดดเปรี้ยงมากนะคะ โห ดูสิ เห็นแดดปะโน่นเห็นแดดพระอาทิตย์ จะเป็นลมนะคะ นี่จะบอกว่า แสงมันต้องจี๊ดๆอย่างนี้นะคะ มันถึงจะถ่ายภาพออกมาได้สวยมากนะคะ ทางด้านหลังเนี่ยเขามีการบูรณะอยู่นะ อย่างที่บอกว่าเราจะไม่เดินไปในส่วนที่เขาบูรณะนะ นี่ในส่วนของเจดีย์พระปรางประธานที่วัดไชยวัฒนารามแห่งนี้นะคะ เห็นไหม สวยจังเลยนะคะ กี้กำลังจะบอกว่าบริเวณ พารอบๆในส่วนของพระปรางประธานที่ที่วัดไชยวัฒนารามแห่งนี้นะคะ จะมีในส่วนของระเบียงคดล้อมรอบหมดเลยเห็นไหม เห็นไหมคะ เห็นระเบียงคดปะ ฮ่าเห็นไหมคะ แล้วก็ในส่วนของ แต่ละช่วงแต่ละช่วงของระเบียงคดเนี่ยก็มีเป็นในส่วนของเจดีย์ที่มีรูปทรงแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ทางด้านในเนี่ยก็จะมีเป็นซุ้มนะคะ เดี๋ยวกี้ให้ดูซุ้มนะคะ ซุ้มของเจดีย์ที่อยู่ รอบๆพระปรางแห่งนี้นะคะ เท่าที่กี้มองๆเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมดเดี๋ยวนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ทั้งหมดแปด มีทั้งหมดแปดจุดที่เป็นซุ้มแบบนี้เห็นไหมคะ ทางด้านในเนี่ยก็คือจะประดิษฐานพระพุทธรูปด้านในเห็นไหมคะ มีสองฝั่งนะคะ มีสองฝั่งแบบนี้ นะ นี่เห็นปะคะ ปึ๊บด้านนี้นะคะ แล้วก็ พระพุทธรูปด้านในเนี่ยจะมีรูปทรงเป็นปางคล้ายๆกันกับ เป็นเอ่อเขาเรียกอยุธยาตอนต้นก็คือจะเป็น สังเกตไหมว่าหน้าตาจะคล้ายๆพระพุทธนิมิต พิชิตมารโมลีศรีสันเพชรบรมไตรโลกนาถที่วัดหน้าพระเมรุเลยเนาะ ที่เป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นพระพุทธรูปอยุธยาแท้แท้ๆนะคะ แต่ว่าที่วัดหน้าพระเมรุเนี่ยคือเป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องนะคะ โอเคค่ะ อันนี้คือเป็นในส่วนของ ระเบียงคดที่อยู่ทางด้านข้างนะคะ นี่เห็นไหมจะเป็นพระพุทธรูปเรียงรายกันแบบนี้ยาวกันไปจนสุดเลยนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็ในส่วนของเอ่อเจดีย์ประธานทางด้านบนเห็นไหมคะ ชั้นบนเนี่ยก็คือว่าจะมีฐานอีกเห็นฐานไหม เห็นฐานไหม ทางด้านบนก็จะมีในส่วนของ เจดีย์ที่เป็นทรงปรางเหมือนข้างล่างเลยคือด้านบนเนี่ยเป็นเจดีย์ใหญ่ถูกไหมคะส่วนด้านล่างก็คือจะเป็นเจดีย์ปางเหมือนด้านบนแต่ว่าล้อมรอบอยู่สี่จุด พอส่วนด้านระเบียงคดด้านข้างก็จะมีในส่วนของเจดีย์ที่เป็นรูปทรงแบบนี้นะคะ ล้อมรอบอยู่ประมาณแปดจุดนะคะแปดจุดนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าทางด้านข้าง ฝั่งที่เป็นทางด้านสี่ด้านเลยนะคะเขาเรียกว่าเป็นเจดีย์แบบทรงจัตุรมุขนะคะจัตุรมุขหมายถึงสี่นะคะรูปแบบของจัตุรมุขที่นี่นะคะก็จะคล้ายๆแบบว่า นี่ทุกคนเห็นไหม เห็นไหม ยาวเลยเห็นปะ เห็นไหมคะ คือรูปแบบแบบนี้นะคะเขาเรียกว่าจัตุรมุข แล้วการสร้างแบบจัตุรมุขอย่างนี้เท่าที่เราเห็นมานะคะแล้วมีระเบียงล้อมรอบแบบนี้ก็จะมีในส่วนของวัดไชยวัฒนารามแห่งนี้นะคะวัดพุทธไทยสวรรค์ แล้วก็ วัดวัดพระราม วัดพระศรีสันเพชรไม่ใช่ค่ะวัดอะไรนะ วัดมหาธาตุก็ใช่นะคะเพราะว่าระเบียงคดที่อยู่ล้อมรอบในส่วนของปรางประธานที่วัดมหาธาตุก็เป็นสี่เหลี่ยมเป็นจตุรมุขเหมือนกันนะคะซึ่งจะไม่เหมือนกันกับ ในส่วนของที่วัดอะไรนะ วัดอะไรนะ ที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ากี้จะไม่ได้แล้วนะแต่ส่วนใหญ่แล้วอะถ้าเป็นระเบียงคดที่ล้อมรอบในส่วนของปางประธานอะไรประมาณนี้ก็คือจะเป็น จตุรมุขทั้งหมดนะคะแล้วก็ ทางขึ้นเนี่ยมีสี่ด้านนะคะที่มาของคำว่าจตุรมุขก็หมายถึงสี่เหลี่ยมถูกไหมคะอะไรที่เป็นเลขสี่อะนะคะไม่ว่าจะเป็นฐานสี่เหลี่ยม เจดีย์ล้อมรอบสี่เหลี่ยม ทางขึ้นสี่เหลี่ยมเห็นไหมคะ เป็นที่มาของ จตุรมุขนะคะ สวยจังเลย อ่ะ <laughs> เข้ามาอยู่ในบริเวณร่มๆกันบ้างนะคะออกแดดตลอดเลยนะคะ สวยจังเลยนะคะงามเลย อืม <laughs> อันนี้ต้นมะยม <laughs> ต้นมะยมวันนี้กี้ไม่สันกี้ไม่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 รู้ว่ามันอยู่มาตั้งแต่สมัยอยุธยาหรือเปล่านะ อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วนอกเรื่องแล้วนะคะ ตอนนี้โบราณสถานหลักๆในอยุธยาเราเนี่ยเขาไม่ให้ขึ้นแล้วนะคะ เห็นไหมคะเขาไม่ให้ขึ้นแล้วดูสิ ชัดๆอ่า <laughs> เห็นกันใกล้ๆเดี๋ยวจะมองไม่เห็นนะ คือเนื่องจากว่ามันเก่าแล้วนะคะมันเก่าแล้วอายุมันหลายร้อยปีละนะคะบางทีอย่างที่บอกเสมอว่ากี้เนี่ยเป็นแบบสายอนุรักษ์นะคะกี้ก็รู้สึกว่า ไม่ให้ขึ้นกี้ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะไม่ได้มายแล้วก็รู้สึกว่าเออไม่ขึ้นก็ไม่ขึ้นอ่ะไม่ขึ้นเราก็ดูข้างล่างก็ได้นะคะแล้วก็ถ้าอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมเราสามารถไปดูในเรื่องของเอ่อรูปสันนิษฐานนะคะที่ทางกรมศิลป์เขาจัดไว้หรือว่าตามพิพิธภัณฑ์ต่างๆอะไรเงี้ยก็ได้นะคะจริงๆ ตามนั้น ขึ้นไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าอย่างที่บอกว่าทางด้านบนนะคะก็จะขึ้นไปข้างบนนั้นได้นะคะก็ ตอนนี้ในอยุธยาเราเนี่ยมันแทบจะไม่มีที่ไหนแล้วล่ะที่เขาให้ขึ้นไปบนพระปรางสูงๆได้แล้วนะนอกจากที่เจดีย์พระปรางที่วัดราชบูรณะแหละที่ขึ้นได้นะคะแต่ว่าที่นั่นก็จะมีทางเข้าแค่สองทางแล้วก็เข้าได้ก็ไม่เท่าไหร่แต่ว่ากุข้างล่างก็ลงไปไม่ได้อีกนะคะอย่างที่บอก เรามักจะมาช้าไปเสมอเลยนะคะ ช่วงที่เขาให้ลงไปได้ก็ไม่รู้ว่าดิฉันโตไปอยู่จังหวัดไหนก็ไม่รู้นะคะตอนนั้น อันนี้คือในส่วนของพระปรางประธานนะเดี๋ยวกี้ให้ดูข้อมูลนิดนึงนี่ ไม่อ่านนะอย่างที่บอกเซฟพลังงานเหนื่อยนะคะมันร้อนนะคะเดินไปด้วยพูดไปด้วยมันเหนื่อย ใครอยากอ่านก็พอตรงบริเวณนี้ไว้แล้วก็อ่านได้นะคะนี่ค่ะอย่างที่กี้บอกว่า ลักษณะการก่อสร้างของพระปรางประธานที่นี่เขาสร้างเป็นแบบ สี่ด้านนะคะเป็นมุกลดหลั่นสามชั้นเนี่ยค่ะตามเนี้ยนะคะคือจริงๆถ้าเกิดจะให้ได้แบบ ข้อมูลที่มันเป๊ะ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 ก็ต้องอ่านตามนี้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่า จะให้แบบพูดเป็นศัพท์ทางเขาเลยอย่างเงี้ยบางทีเอาจริงบางทีก็มีลืมเหมือนกันนะคะเพราะว่าเราไปเราไปหลายที่เราไปเยอะ ข้อมูลหลายที่เวียนหัว หัวพูดผิดด้วยนะคะนี่ พอยังล่ะเดี๋ยวเราเดินลงข้างล่างกันยัง เห็นไหมแดดร่มละ แดดร่มแดดร่ม ลงไปข้างล่างกันดีกว่านะคะเราไปเดินดูในส่วนของพระอุโบสถกันบ้างเนาะ ดีไหม แต่มันยังไม่ถึงเก้านาทีเลยอะเพิ่งจะหกนาทีเองนะคะเนี่ย เอาไงดีนะ ข้างหลังเดินไปไม่ได้นะคะเพราะว่าเขาบูรณะกันอยู่นะเอ้ยเดี๋ยวก่อนกี้ให้ดูมุมนี้มุมนี้ก็สวยนะ เห็นเวลาเขามากันเขาก็จะไปยืนถ่ายกันตรงนั้นอะถ่ายรูปตรงนั้นนะ เนี่ยค่ะ จริงๆแล้วมันจะต้องตั้งกล้องตั้งนะแต่ไม่เป็นไรแนวนอนนี่แหละ <laughs> เอาสะดวกคนถ่ายนะคะ <laughs> คนดูก็ต้องดูตามคนถ่ายแล้วกัน <laughs> เออเอาให้แดดร่มซะแล้วนะคะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราไปข้างล่างกันดีกว่าค่ะเดินข้างล่างกันดีกว่าเนาะ อันนี้อ่าอันนี้พุทธรูปอันนี้เศียรไม่มีนะคะเห็นไหมอย่างที่กี้บอกว่า พระพุทธรูปในบริเวณซุ้มแต่ละซุ้มเนี่ยมันไม่ได้มีครบทุกองค์นะนะคะแล้วก็ถ้าเป็นบริเวณตรงนี้จะมีแค่องค์เดียว แต่ถ้าเป็นซุ้มที่อยู่ย่อมุมตรงนั้นนะมันจะมีทั้งหมดเอ่อสองสององค์นะคะ อันนี้ก็อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวเราเดินลงไปข้างล่างกันดีกว่าเนาะ อืม แอบให้เห็นในส่วนของพระอุโบสถด้านหน้าแวบๆนะคะ โอเค กี้ขอยืนตรงมุมนี้นะ กี้กำลังจะบอกว่ามุมบางมุมนะเวลาที่เรามาเนี่ย วันธรรมดาเนี่ยเราเองแทบจะไม่มีโอกาสได้มายืนเลยนะคะคนที่เขามาเนี่ยเขามาถ่ายรูปกัน นะแล้วกี้เป็นคนที่มีความเกรงใจสูงอะเอาจริง เราไม่ค่อยอยากแบบเราเข้าใจทุกคนอะว่าเขาอยากมาถ่ายภาพกันนะบางทีอย่างที่กี้บอกเราเป็นคนอยุธยาเนาะ มาเมื่อไหร่ก็ได้ เนี่ยค่ะ เออนี่ระเบียงคดเห็นไหมคะที่กี้บอกว่ารูปแบบระเบียงคดเนี่ยเห็นปะ มันจะเป็นแบบนี้ค่ะมันก็จะมีบอกอย่างที่บอกนะเหมือนเดิมอยากอ่านพอสเลยนะคะพอสแล้วอ่าน นี่เป็นข้อมูลของกรมศิลป์ แต่ถ้าไปให้กี้อธิบายเนี่ยกี้ก็จะอธิบายตามที่กี้อธิบายแหละว่ามันก็คือการก่ออิฐถือปูนขึ้นมาเป็นสองชั้นนะคะล้อมรอบในส่วนของสิ่งปลูกสร้างต่างๆนะคะอันนี้คือเขาเรียก เมนทิศหรือว่าเมนลายเห็นไหม ถ้าเกิดว่าเป็นในส่วนของรอบๆเอ่อถ้าเป็นเจดีย์เขาจะเรียกว่าอะไรเขาจะเรียกว่าเจดีย์ลายแต่ที่นี่เขาเรียกว่าเมนทิศหรือว่าเมนลายนะคะจะอยู่รอบๆกับปรางประธานทั้งแปดทิศนะคะ อืม เห็นไหมคะแล้วก็แต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยก็จะมีในส่วนของเอ่อเป็นปูนปั้นนะคะเป็นเขาเรียกว่าเป็น เอ่อรูปเกี่ยวกับพุทธประวัติอะไรประมาณอย่างนี้นะคะที่มันยื่นออกมาเนี่ยค่ะอ๋อตรงนี้มันจะมียื่นนะเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยแต่ว่าให้ดูตรงนี้ก่อนนะว่าตรงนี้เขาเรียกว่าเมนทิศหรือว่าเมนลายเห็นไหมคะมันมีชื่อเรียกเยอะแยะไปหมดอ่ะอย่างที่บอกว่าบางทีเนี่ยอย่ามั่นใจนักนะคะเวลาทำเรื่องเกี่ยวกับพวกนี้บางทีพอเรามั่นใจมากๆแล้วเราให้ข้อมูลที่ผิดไปนะต้องมาถ่ายซ่อมอีกนะคะมาถ่ายซ่อมอีก <laughs> อ่า นี่นะคะ ในส่วนที่กี้บอกว่าเนี่ยค่ะมันจะเป็นรูปเกี่ยวกับพุทธประวัตินะคะที่เขาทำ มันเป็นรูปปูนปั้นอะนะคะเป็นปูนปูนเป็นเขาเรียกเป็นปูนปูนปั้นนูนออกมานะคะอันนี้น่าจะค่อนข้างจะสมบูรณ์กว่าชาวบ้านเขาหน่อยนะคะ อันนี้เป็นรูปอะไรอะคะเดี๋ยวกี้ดูก่อนนะ ทุกคนดูภาพไปด้วยนะ อันนี้เป็นรูปเกี่ยวกับตอนที่หนึ่งก็คือเป็นพระโพธิสัตว์เสวยชาติอยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิตหรือว่าตอนปรินิพพานเห็นไหมมีป้ายบอกอยู่เห็นปะนี่ อ่าให้อ่านให้อ่านภาษาอังกฤษไม่ต้องอ่านหรอก อืมอ่านภาษาไทยพอ อ่า กี้กำลังจะบอกว่าทางฝั่งเนี้ย มันจะเหลือภาพปูนปั้นแบบเนี้ยนะคะครบเลยนะรู้สึกว่ามุมนั้นก็มีนะเดี๋ยวกี้ไปดูซิ เดินให้ทั่วนะคะเดินให้ทั่ว เดินให้ทั่ว มาเที่ยวต้องเดินให้ทั่วนะจ๊ะ อ่า สวยทุกมุมนะคะวัดไชยวัฒนารามสวยทุกมุม สวยทุกมุม อ่าเห็นไหมไปไปตามที่บอกจริงๆว่า บริเวณทางด้านนี้มันยังมันยังยังมันมันจะเป็นยังมีให้เราเห็นอยู่ว่ามันเป็นภาพพระพุทธประวัติที่มัน ยังไม่ถูกยังเขาเรียกอะไรนะยังมีให้เห็นนะคะเพราะว่าทางด้านฝั่งกันนู้นอะเรียบราบเรียบเป็นหน้ากองไปหมดเรียบร้อยอันนี้ยังยังให้เห็นอยู่อันนี้เป็นรูปอะไรหนอเดี๋ยวกี้ดูก่อนนะ เป็นเกี่ยวกับตอนพระราชพิธีอภิเษกสมรสพุทธบิพุทธบิดามารดา นะคะ อ๋อ ค่ะเนี่ยแหละตามนี้แหละ นะ แล้วก็ เอ่อด้านข้างตรงนี้ อันนี้คือเขาเรียกว่าด้านหลังเนาะด้านหลังวัดไหม เออ อันนี้ อันนี้ก็ อันนี้ก็ไม่เหลือแล้วเหมือนกันนะคะอันนี้เป็นตอนประสูตินะเห็นไหมคะตอนประสูติดูไม่ออกเลยว่ามันเหลืออะไรอยู่บ้าง เห็นไหมคะโอ้ยเห็นไหม บอกแล้วว่าเวลาที่จะมาเที่ยวอะไรพวกนี้นะอย่านิ่งนอนใจนะต้องรีบมาต้องรีบมาเพราะว่า สิ่งปลูกสร้างเหล่านี้นะคะมันไม่ได้อยู่กับเราไปจนลูกหลานบวชอ่ะมันไม่ใช่นะ มันมีระยะเวลาของมันอยู่ดังนั้นก็ รีบมาซะ เพราะว่าบางทีเกิดอะไรขึ้นมาปั๊บหรืออะไรเงี้ยมันเกิดพังหรืออะไรขึ้นมาเนี่ยอดดูเลยนะถึงดูจากภาพก็ไม่เหมือนที่เรามาดูจากสถานที่จริงนะคะ อันนี้ด้านหลังเนี่ย ทุกคนเห็นไหมว่าอิฐใหม่มากอิฐใหม่มากนะก็ เป็นไปตามที่เคยบอกอะค่ะว่าถ้าจุดไหนที่มันมีความล่อแหลมว่ามันจะพังลงมาเนี่ย กรมศิลป์เขาก็มาบูรณะนะคะ เนี่ยค่ะ ดูจากอิฐอิฐใหม่มากนะคะอิฐใหม่มากอิฐจะแตกต่างจากทางด้านที่เป็นทางด้านนู้นนะคะอันนี้ก็เป็นพุทธประวัติเป็นรูปเหมือนกันแต่ว่าเป็นรูปเกี่ยวกับตอนเอ่อ ตอนการสละอันยิ่งใหญ่เนี่ยเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เขาไม่ให้ขึ้นไปนะ ทุกคนเห็นปะเหลืออยู่แค่นั้นนะคะ เหลืออยู่แค่นั้นจริงๆ แล้วก็ตรงจุดนั้นก็อย่าเดินไปดีกว่านะคะเพราะว่าเขากำลังบูรณะอยู่นะ เอาไว้ค่อยมาวันหลังที่เขาบูรณะเสร็จแล้วนะคะ โอเค เราไปในส่วนของพระอุโบสถด้านหน้ากันบ้างดีกว่านะคะไปแล้วโอเคงั้นเดี๋ยวกี้ขอพอดไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะอุเดี๋ยวพูดมากสิบสามนาทีแล้วเห็นปะโอเคเดี๋ยวเราไปตรงพระอุโบสถกันนะคะ